สวัสดีครับ วันนี้ก็จะเป็นคลิปสั้นๆนะครับที่ทรงประสิทธิภาพคลิปหนึ่งเลยนะเป็นเรื่องของการตั้งเป้าหมาย เพราะว่า ผมสังเกตว่าผมเนี่ยได้มีการ ตั้งเป้าหมายในแบบเดิมๆซ้ำๆนะครับ ทีนี้เราก็อยากให้ทุกคนเนี่ยสามารถที่จะออกไปทำแล้วก็ไม่ได้ยากเลยนะครับ ได้อย่างมีประสิทธิภาพนะก็หก step ในการตั้งเป้าหมายนะครับกับผู้นำระดับโทพาสและสูงขึ้นไปนะเพราะทำไมผมต้องโทพาสด้วยเพราะว่าจริงๆอ่ะการไปตั้งเป้าหมายคนใหม่เนี่ยมันไม่ได้ยาก คือคุยยังไงเขาก็ เห็นภาพได้ไม่ยากนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเน้นที่โทพาสและสูงขึ้นไป นะหก step ในการตั้งเป้าหมายมีอะไรบ้าง นะครับข้อที่หนึ่งคือการประเมินปรับปรุงเพื่อไปต่อหลายๆครั้งนะครับผมก่อนที่จะตั้งเป้าหมายเนี่ยผมมักจะให้ทีมงานทำการบ้านมาก่อนนะครับโดยการเขียนประเมินก่อนว่าเราได้อะไรปรับปรุงอะไรแล้วจะวางแผนยังไงโดยให้เขาคิดมาก่อนนะครับแล้วก็ข้อที่สองเขียนผังสรุปออกมานะครับโดยแยกออกเป็น A B C D E นะรู้ว่าคือเวลาเราทำเครือข่ายเราต้องรู้ว่าแต่ละจุดอะสามารถที่จะ สร้างเกิดเกิดพลังทวีได้หมดนะข้อที่สามครับตั้งเป้าหมายเติบโตด้วยองค์กรเส้นปะซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆว่าเราจะสร้างแต้มต่อจาก สิ่งที่เราจะไปมากกว่าหน้าตักที่เรามีหลายๆครั้งพอเราอยู่ไปนานๆเนี่ยเราชอบตั้งเป้าหมายบนหน้าตักที่ที่ทีมงานเรามีนะครับนะแล้วก็ข้อที่สี่ครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่สำคัญเหมือนกันก็คือเรื่องของการลงตารางปฏิทินซึ่งเป็นพื้นฐานในการวางงานเลยนะการวางงานเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญมากๆนะครับสำหรับผู้นำนะฮะ ข้อที่ห้านะครับการตั้งเป้าหมายสี่มิติจะเห็นได้ว่าแต่ก่อนเนี่ยเราจะเขียนเป้าหมายสี่มิติเลยนะแต่ในวันนี้ก็คือกว่าจะมาถึงข้อที่ห้าเนี่ยก็เป็นอะไรที่เราเน้นเรื่องของการปฏิบัติมากกว่า นะสุดท้ายครับก็คือสรุปเป็นข้อเพื่อง่ายกับการนำไปใช้หลายๆครั้งเนี่ยเราเราคุยกันมาเป็นชั่วโมงนะสุดท้ายทีมงานงงมากว่ากูต้องทำอะไรวะเออตั้งเป้าหมายรู้สึกว่ามีความหวังนะเออแต่พอสุดท้ายไม่รู้ว่าจะทำยังไงดีนะครับนะสิ่งสำคัญก็คือเอ่อการข้อที่หนึ่งเนี่ยคือการประเมินปรับปรุงเพื่อไปต่อยำขึ้นอย่าหลงยำลงอย่าท้อนะ upline ที่ดีนะครับต้องรู้จักที่จะกด save เวลาที่เขาทำได้ดีแล้วก็รู้จักที่จะให้กำลังใจนะครับนิสัยของคนประสบความสำเร็จเนี่ยนะครับมันก็มีอยู่ประมาณสามเรื่องนะครับอย่างแรกเลยคือถ้าเรามีเอ่อมี skill นะครับหรือมีทักษะที่ดีเนี่ยเราสามารถเติบโตได้นะถ้าเรามีแนวคิดที่ดีเราสามารถยืนหยัดรอความสำเร็จได้และถ้าเรามีนิสัยที่ดีเนี่ยผมบอกเลยครับว่าเราจะเป็นผู้นำที่ยิ่งใหญ่นะครับที่ สามารถค้นพบนะครับกับสิ่งที่เรามีแรงบันดาลใจเนี่ยแน่นอนนะครับยอดธุรกิจอาจจะไม่ได้โตในในบางเดือนนะแต่แนวคิดต้องเติบโตทุกเดือนนะครับต้นไม้เนี่ยอย่างรากลงไปนะครับวันหนึ่งอ่ะ volume มันจะออกมาเองถ้ารากของต้นไม้นะครับหรือเรียกว่า ALOVE เนี่ย ALOVE คือ attitude นะ leadership skill นะครับ organization แล้วก็ volume เนี่ยคือถ้ามันมาพร้อมกันนะครับรากฐานสำคัญที่สุดเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างแรกเลยนะครับ เราต้องให้ทีมงานเนี่ยครับมาประเมินตัวเองก่อนว่าเอ๊ะในเดือนที่ผ่านมาเราได้รับอะไรบ้างนะครับซึ่งการได้รับเนี่ยก็คือเป็นเรื่องราวดีๆที่ทำให้เขารู้สึกว่าเขาเก่งขึ้นอันนี้ผมยกตัวอย่างนะนะครับนี่คือยกตัวอย่างขึ้นมาว่าเขาได้จินตนาการว่าเขาได้คิดว่าสาม คือสิ่งที่สำคัญก่อนที่จะไปต่อเราต้องรู้จัก proud หรือว่าภูมิใจหรือว่า รู้มันต้องได้อะไรบางอย่างครับจากการที่เราเรียนรู้มาตลอดทั้งเดือนนะครับแล้วก็สิ่งที่เราต้องปรับปรุงคือผมบอกงี้ครับว่าสิ่งที่เราต้องขบคิดอ่ะในการเติบโตมีแค่สองเรื่องเอง นะครับอะไรที่มันเป็นจุดแข็งนะครับให้เราต่อยอด อะไรที่เป็นจุดอ่อนเนี่ยให้เราปรับปรุงเชื่อไหมครับว่าตลอดสามปีแรกที่ผมเริ่มต้นทำธุรกิจจนผมเนี่ยมีรายได้เนี่ยขึ้นมาเป็นระดับสูงได้นะครับผมใช้แค่สองข้อนี้เองนะครับอะไรที่เราเห็นคนอื่นเขาทำได้ดีนะเราก็จะไปแกะรอยแล้วก็ copy เลยนะครับแล้วก็อะไรที่เรารู้สึกว่าเรายังไม่ดีเนี่ยกัดฟันแล้วก็ค่อยๆค่อยๆเปลี่ยนแปลงตัวเองค่อยๆเจียระไนตัวเองนะครับแล้วก็สุดท้ายครับ คือคนเราเป็นผู้นำเนี่ยคงไม่ได้คิดแบบเป็น downline ไปตลอดจริงไหมเราก็ต้องคิดครับว่าเอ๊ะแล้วเดือนหน้าเนี่ยหันหัวเสือหันหางเรือแล้วเนี่ยเราจะไปยังไงต่อดังนั้นนะครับก่อนที่จะตั้งเป้าหมายเนี่ยคือทีมงานของเราเนี่ยต้องฝึกคิดด้วยนะครับคือไม่ใช่ว่าเออเฮ้ยคิดไม่ออกเลย upline บอกหน่อยอย่างนี้ก็ไม่ได้นะครับเพราะว่าอยากเราอยากให้ทีมงานเนี่ยสามารถทำอะไรเองเองเป็นด้วยคิดแบบ upline ได้เนี่ยข้อที่หนึ่งง่ายๆเลยเห็นไหมครับนะแล้วเป็นการที่เราเนี่ยได้สามารถใช้ระบบไปด้วยแล้วว่าดีไหมครับ นะข้อที่สองครับ เขียนผังองค์กรสรุปออกมาครับมันคือสินทรัพย์นะครับผ่านการสร้างเครือข่ายดังนั้นเนี่ยนะครับหลายๆคนเนี่ยอาจจะไม่ได้เขียนหน้านี้เลยนะครับแต่ผมอยากจะให้เราเนี่ยเปิดไปกลาง work plan นะครับในหน้าที่มันใหญ่ที่สุดเลยนะเราสามารถกางแผ่นพับออกมาได้เนี่ยแล้วเขียนแผนผังออกไปเนี่ยทุกเม็ดเลยนะครับจนกว่าเราจะทราบว่าเม็ดนั้นเนี่ยว่างเปล่าจริงๆนะครับเราค่อยไม่ต้องเขียนก่อนแต่ณตอนนี้ถ้าเรายังไม่เคยเขียนเลยให้เราเขียนทุกเม็ดเลยนะครับแล้วเราก็มาแบ่งครับว่าตัว G Star Timing นักขาย User จุด Reborn โอ้โหทำไมมันเยอะจังเลย A B C D E F A B C D E R แล้วก็ว่างเปล่าด้วยนะนะครับทำไมมันถึงเยอะขนาดนี้ครับคือ ในเมื่อวันนี้เราสร้างสินทรัพย์ออกมาแล้วเนี่ยนะครับผมจะบอกว่าบางทีบางครั้งนะครับคนที่ถูกสมัครลงไปเนี่ยเราให้คุณค่าเขาได้มากกว่านั้นซึ่งคุณค่าเนี่ยอาจเราอย่ามองแค่ พี วี อย่างเดียวนะฮะบางทีเนี่ยอาจจะเป็นแบบการต่อรายชื่อไปด้วยนะเพราะฉะนั้นอ่ะรายชื่อทุกรายชื่อที่มันเกิดขึ้นใต้สายงานเราเนี่ยมันคือสินทรัพย์ที่คุณกำลังสร้างอยู่นะครับ เอ่อเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับคือเราเราต้องให้ความสำคัญครับเขียนออกไปครับว่า A เนี่ยคือตัวจี๊ดนะครับตัวจี๊ดคือใครตัวจี๊ดคือคนที่ทำงานเชิงรุกนะครับแบบมีเป้าหมายชัดเจนให้งับเงื่อนไขทุกอย่างเราเขียนไปเลยครับว่าเป็น A นะครับหลายๆคนจะสงสัยว่าแล้ว A กับ B มันต่างยังไง star เนี่ยคือ star เนี่ยมันไม่ได้จี๊ดไงนะครับก็คือเป็น star แหละมีเป้าหมายแหละแต่ A เนี่ยคือแบบโอ้โหโดดเด่นมากซึ่งบางทีนะนะคือ A เนี่ยอาจจะไม่มีในสายงานเราซึ่งไม่เป็นไรนะครับเราต้องไม่ว่าองค์กรเราจะเป็นยังไงนะครับต้องไม่สถาปนาให้ทีมงานเราเป็น A นะเพราะบางทีเขาอาจจะเป็น B เป็น C นะฮะแล้ว C คืออะไรนะครับ เอ่อบางคนก็จะชอบเข้าใจผิดว่า timing อ่ะคือเอ่อเรารอเขาทำซึ่งไม่ใช่นะ timing เนี่ยมันแปลว่าเป็นนักธุรกิจเหมือนกันที่ก็ต้องบอกอย่างนี้ครับว่าบางทีเนี่ยเขาไม่ได้พัฒนาเร็วมากนะครับแต่เขายังอยู่ในระบบ นะ ก็ตรงนี้เนี่ยเราก็จะไปบอกทีมงานนะว่าเออนายเป็น C นายพัฒนาช้าไม่ใช่แต่เราจะรู้ว่าสำหรับคนที่เป็น C เนี่ยเราทำได้แค่ว่าค่อยๆพัฒนาเข้าไปให้การบ้านเข้าไปนะครับ แล้วก็ D นะครับคือนักขายอ่าคนนี้คืออาจจะไม่ได้เข้าระบบเลยแล้วก็ชอบการขาย E คือ user R คือจุดคนพัน A ครับหรือว่าจุด reborn นั่นเองแล้วก็ดำนี่ก็คืออาจจะเป็นแบบลงมาแล้วก็แบบสมัครแล้วก็ไม่ได้ทำนะครับ นะตรงนี้ก็ให้เราเขียนลงไปให้ละเอียดที่สุดตั้งแต่เดือนนี้เลยนะครับแล้วเดี๋ยวเดือนหน้าเนี่ยจุดไหนที่เป็นจุดดำก็ไม่ต้องเขียนก็ได้เขียนออกมาครับไหนๆเนี่ยเรามีหน้าที่กว้างมากๆแล้วนะฮะผมเชื่อนะครับว่าถ้าเราเป็นนักธุรกิจไม่เกินระดับ amethyst เนี่ยเราเขียนได้หมดเลยขนาด amethyst จะเขียนได้เลยครับนะ แล้วเราก็มาดูครับว่าเนี่ยนะอองค์กรที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับเราก็ไปเช็คจากในผังในในระบบนะครับมันก็จะมีการบอกว่าองค์กรเราซ้ายมีกี่คนขวามีคนมีการเพิ่มขึ้นไหมในเดือนก่อนนะครับเราจะได้มาดูไงว่าทีมงานใหม่มีกี่คนนะครับแล้วก็พอเรามาดูลบกันบวกลบปุ๊บเนี่ยค้นพบว่าเฮ้ยเรามีทีมงานใหม่เดือนที่แล้วเนี่ยมีการต่อลูกหลานเลโหลนไม่รู้แหละแต่ขึ้นมาสามคนขึ้นมาห้าคนอย่างนี้จะทำให้เรารู้ว่าอ๋อสินทรัพย์ธุรกิจเราเติบโตขึ้นนะครับคือผมกำลังจะทำให้พวกเราเนี่ยนะครับได้ได้ได้ คือได้รู้จริงๆว่าเราอ่ะกำลังสร้างธุรกิจแบบละเมียดละไมนะครับแล้วก็ปราณีตในการสร้างนะครับเพราะฉะนั้นอ่ะบางทีแต่ก่อนเราเขียนกันแบบลวกๆนะครับกลมๆสองกลมสามกลมแต่คราวนี้คือเราเขียนทุกวงเลยก็แล้วกันเพราะว่าอย่างบางทีนะครับผมไปตั้งเป้าหมายเนี่ย เชื่อไหมครับว่าบางวงวงอ่ะที่แบบดูแล้วเนี่ย ไปเช็คกลับมาว่าเป็นสาย placement ของ upline นะครับเช็คไปเช็คมาปรากฏว่าไม่มีใครตามครับปรากฏว่าขึ้นมากลายเป็น star กลายเป็นโอ้โหซูเปอร์สตาร์ได้เลยนะครับเพียงแค่ไลน์ไปหาเขาว่าสวัสดีครับเนี่ยเออพอดีว่าเออผมตรวจสอบเห็นว่ามีชื่ออยู่ในสายงานของเรานะฮะเป็นไงบ้างครับพี่ช่วงนี้ใช้สินค้าเป็นยังไงบ้างถ้าเขาบอกว่าเออดีเนี่ยแต่ไม่รู้ว่า upline ไปไหนอะไรแบบเนี้ยปรากฏว่าเอ้าอยู่ใต้สายงานเราเห็นไหมนะครับก็เขียนลงไป แล้วก็ ลูกหลานเนี่ยก็จะบอกได้ว่ามีการสปอนเซอร์นะครับมีการทำเนื้องานอย่างต่อเนื่องไหมเพราะฉะนั้นน่ะสิ่งนี้นะครับถ้าเรามีอยู่ทุกๆเดือนเลยนะครับสามารถเอามาตรวจดูทำให้รู้เลยครับว่าจุดอ่อนที่เราจะเติมให้เป็นจุดแข็งเนี่ยเป็นยังไงนะครับแล้วก็มาเขียนครับว่ารายได้จากการขายปลีกเท่าไหร่ rebate เท่าไหร่ค่าคอมเท่าไหร่ตรงนี้ต้องเขียนนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเชื่อไหมครับว่าธุรกิจ Legacy ปัจจุบันรายได้เยอะมากเลยนะแต่ศิลปะอย่างนึงนะครับที่ผู้นำอย่างเราเราต้องมีคืออะไรรู้ปะคือศิลปะในการเปรียบเทียบเชิงบวกเพื่อให้ธุรกิจของเราเนี่ย เชื่อไหมว่าตอนแรกเนี่ยผมมีทีมงานนะครับในช่วงแรกมีทีมงานแบบลูกเล็กลูกเล็กเด็กแดงคือแบบเป็นเด็กก็มีมหกก็มีคือแบบผมสามารถโฮเขาได้เป็นปีๆดูแลเขาได้เป็นปีๆเพราะอะไรเพราะว่าคือเราเห็นคุณค่าครับของงานที่เราสร้างชีวิตเนี่ยถึงแม้ว่ารายได้มันอาจจะไม่ได้เยอะในช่วงแรกเช่นเดือนแรกเนี่ยผมได้ สี่พันห้าร้อย ผมก็กล้าที่จะบอกเลยว่าโอ้โห สี่พันห้าร้อย เนี่ย ผม happy มากเพราะว่าเงินเดือนผมปีนึงอ่ะกว่าจะขึ้นได้แค่ สองถึงสามพัน เองต่อปีนะครับเดือนที่สองผมได้ เก้าพันเก้าร้อย ผมโอ้โหผม happy มากเพราะอะไรเพราะ ถ้าคนไปเรียนปอโทมาเนี่ยบางคนไปเรียนปอโทต่างประเทศนะครับกลับมารายได้นะครับที่เพิ่มขึ้นเนี่ยยังไม่ได้มากกว่า เก้าพันเก้าร้อย เลยนะครับเดือนต่อมาผมได้ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน โอ้โหนี่คือการเริ่มต้นธุรกิจที่ลองลองคิดดูดิเราเริ่มต้นจากศูนย์บาทแต่สามารถสร้าง income ได้เดือนละ หมื่นเจ็ดพัน บาทซึ่งเป็น หมื่นเจ็ดพัน บาทที่เราสามารถที่จะช่วยให้ทีมงานเรามีรายได้ด้วยรวมๆกันเนี่ยใต้สายงานเรานะครับมีรายได้ที่เพิ่มเข้ามาเนี่ยถึงเดือนละ ห้าหมื่น บาทเห็นไหมฮะนี่มันคือเขาเรียกว่ามันคือการคิดใหญ่อะมันคือการคิดสตาร์ทอัพนะครับสตาร์ทอัพ เอส เอ็ม อี อ่ะจากจุดที่เรามีเลยนะเพราะฉะนั้นอ่ะสำคัญไหมครับเราว่าสำคัญนะนี่คือ point ที่ผมอยากให้เราได้เห็นนะครับ พี วี รวมซ้ายขวาเท่ากับเท่าไหร่อันนี้ผมเพิ่งสอนไปล่าสุดเลยเอา พี วี รวมของเดือนนี้ไปลบเดือนที่แล้วนะครับคิดออกมาเป็นเปอร์เซ็นต์การเติบโตเชื่อไหมครับสามารถสร้างกระตุ้นให้ตัวเองว่าโอ้โหเราดูแลธุรกิจซ้ายขวานะแล้วมี volume เติบโตขึ้นแบบนี้ผมบอกเลยครับว่ามันสามารถเอาไปสปอนเซอร์ได้ก็ดีแล้วเรายังเห็นคุณค่าธุรกิจเพิ่มขึ้นด้วยแล้วก็ลองคิดยอดธุรกิจนะครับออกมาเป็นเงินบาทนะครับอ่านี่ผมเขียนผิดนิดนึงนะครับเอ่อออกมาเป็นเงินบาทดูซิเราสามารถดูแลองค์กรได้ในระดับไหนนะครับเห็นไหมครับว่ายอดจากการขายไม่ขายจากการเปลี่ยนกิจวัตรเป็นกิจการเนี่ยเรามียอดธุรกิจถึง หนึ่งแสน กว่าบาทเกือบ สองแสน บาทเลยทีเดียวนี่คือข้อที่สองครับพอเขียนองค์กรมาปุ๊บเนี่ยเชื่อไหมครับแค่เขียนองค์กรอย่างเดียวอ่ะนะบางทีเนี่ยเขียนซ้ำๆเนี่ยนะครับเกิดภาพของการทำงานที่ใหญ่ขึ้นด้วยบางทีคุณตันรายชื่อบางทีคุณตันแบบไม่รู้จะไปทิศทางตรงไหนต่อแบบเนี้ยนะครับเป็นต้นนะข้อที่สามครับคือการตั้งเป้าเพื่อเติบโตนะฮะด้วยองค์กรเส้นประนะครับด้วยคือเราเนี่ยจะเติบโตแบบยั่งยืนนะครับไม่ได้เติบโตแบบคือหลายๆครั้งเนี่ยเชื่อไหมครับว่าคนเข้ามาทำใหม่ๆจะหลงทางกับการวิ่งหา พี วี แต่ถ้าคุณอยากที่จะแบบเซียนอะในการสร้างเครือข่ายก็คือ พี วี ก็ต้องโตครับแล้วก็ที่มาของ พี วี เนี่ยที่สำคัญกว่า พี วี นั่นก็คือถ้าวันนี้เรามีจุดคนพัน A หรือว่ารีบอร์ที่เพิ่มขึ้นมี Onyx ใหม่ที่เพิ่มขึ้นหรือมีโทพาสใหม่ที่เพิ่มขึ้นทุกเดือนเราเขียนเส้นประลงไปนะครับแล้วค้นพบว่าเรามีคนพัน A ไปต่อคนพัน A เรามี Onyx มาต่อใหม่เรามีโทพาสมาต่อใหม่มีผู้เล่นนะง่ายๆมีผู้เล่นเพิ่มทุกๆเดือนนะครับเชื่อไหมครับจะเป็นการโตที่ยั่งยืนและต่อเนื่องมากๆดังนั้นเนี่ยสิ่งที่คุณจะต้องแบบฮอตนะแล้วก็จินตนาการคือใครครับคือคนที่เราจะไปช่วยเขาให้เขาผอมลงให้เขาเป็นคนพัน A แล้วต่อยอดคนพัน A ช่วยให้เขาเนี่ยเป็น Onyx Manager นะครับมารับเข็มแล้วเขาเกิดสปอตไลท์ฉายไปที่เขานะใครที่เป็นโทพาสนะครับสปอตไลท์ฉายไปที่เขาจนมันคือทฤษฎีมาสโลเนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องเงินอย่างเดียวเนี่ยผมพูดผมยังฮอตเลยนะเฮ้ยถ้าเราจินตนาการผมนี่คือภาพผมตั้งแต่วันแรกเลยครับว่าวันที่ผมในองค์กรผมไม่มีใครอ่ะผมจินตนาการว่าคนเนี้ยก็ขึ้นมาเป็นโทพาสคนเนี้ยใต้เขาเนี่ยจะมี Onyx เพิ่มขึ้นคนเนี้ยแบบเนี้ยคิดอย่างนี้ทุกๆเดือนครับมันทำให้เราเนี่ยเติบโตนะครับดังนั้นนี่นะครับเรามาที่หน้านี้ เขียนครับอ่ะ พี วี เดือนที่แล้ว พี วี เป้าหมาย แต่ที่น่าจะเขียนได้ว่าผมเขียน พี วี เป้าหมายนะครับ หลายๆครั้งเราชอบเขียน Peridot ซ้าย สองหมื่น ขวา สองหมื่น แต่มีไหมครับ บางทีเนี่ยข้างหนึ่งมันโตกว่า และโครงสร้างมันดีกว่า เราก็ต้องยอมเอียงครับ คือมันไม่มีข้างไหนหรอกที่มันมันแข็งอ่ะ มันมีแต่อ่อนกับอ่อนกว่า เพราะฉะนั้นเนี่ยคือถ้าเราไปคิดว่าข้างนึงแข็งแล้วเนี่ยครับ เราก็จะชะล่าใจไปทำอ่อนให้แข็ง แล้วสุดท้ายแข็งก็อ่อน พอแข็งอ่อนปุ๊บโอ้ยเซ็งอีกแล้ว มันเป็นไปไม่ได้หรอกครับ เพราะฉะนั้นตัวผมเนี่ย ผมเล่าให้ฟังอย่างนี้ครับ ผมเคยเป็นประดานอความารีนครับ เดือนนั้นนะผมเป็นอความารีนที่ประมาณ ห้าหมื่น คะแนนกับอีกข้างหนึ่ง สี่หมื่น คะแนน ปรากฏว่ามันไม่มีโครงสร้างเว้ย พอเดือนต่อมาปั๊บ ลงมาเลยครับ เหลือ สามพันห้าร้อย คะแนน เราก็มีโอกาสที่จะท้อเหมือนกัน แต่ผมก็คิดนะว่าไอ้ข้างนึงเรามีผู้นำแล้วอ่ะ เราก็ต่อยอดขึ้นไปเป็นแสนคะแนนสิ แล้วอีกข้างนึงเดี๋ยวเราทำกลับไปใหม่ได้ ปรากฏว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับ ไอ้ข้างที่เป็น ห้าหมื่น ก็ขึ้นไป เจ็ดหมื่น นะครับ ส่วนไอ้ข้างที่เป็น สามพันห้าร้อย ก็ขึ้นมา สองหมื่น แล้วเราก็รู้สึกว่า เฮ้ย ยอดวอลลุ่มโดยรวมของเราอ่ะ มันโต เราอย่าไปดูแต่ข้างอ่อนครับ เมื่อไหร่ก็ตามครับที่เราคิด ดูแต่ข้างอ่อนเราจะเป็นจุดอ่อน นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ถ้าคิดแบบคนเข้มแข็งเนี่ย คือมันต้องไปพร้อมๆกันนะ โอเคไหมฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ เราลองตั้งเป้าหมาย พี วี ครับ center ครับ คนที่เข้า center เนี่ย เดือนที่แล้วเท่าไหร่ ลองลองเฉลี่ยมาก็ได้นะครับ แล้วก็เดือนนี้ตั้งเป้าหมายเท่าไหร่ กูรักเท่าไหร่นะครับ กูรักคืองานรายเดือนก็แล้วกันนะครับ บางเดือนก็ไม่แน่นอน ไม่แน่ไม่นอน ทีนี้สิ่งที่ผมอยากให้เราโน้ตก็คือ โดยส่วนใหญ่นะครับ คนตั้งเป้าหมายคนเพิ่มเนี่ยในระบบ แต่ลืมงานรายเดือนครับ จำเอาไว้ครับว่าจำนวนคนจะเพิ่มก็ต่อเมื่อ จำนวนทีมงานในรายสัปดาห์เพิ่ม จำนวนทีมงานในรายสัปดาห์เพิ่ม ก็จะทำให้จำนวนงานคนในงานรายเดือนเพิ่มรายเดือนเพิ่ม ดังนั้นเนี่ยทุกครั้งที่เราตั้งเป้าหมายอ่ะเราควรที่จะบอกทีมงานเสมอครับ ให้เขาเนี่ยอย่าหลงไปกับ พี วี ให้เขาเนี่ยเหวี่ยงคนเนี่ยในงานรายเดือน โดยโน้ตว่างานรายเดือนมีวันที่เท่าไหร่ เขาก็ต้องมาซอยย่อยครับ คือคนส่วนใหญ่จะชอบคิดว่า สมมุติว่าวันนี้วันที่สาม แล้วมีงานรายเดือนวันที่สามสิบเอ็ด สมมุติ สามสิบ มีนา เขาจะคิดว่าจากห้าเนี่ยมันจะกลายเป็นสิบคนได้นะ ในวันนั้น แต่เขาลืมซอยย่อยเป้าหมาย ดังนั้นนะครับ วิธีการคิดเนี่ยสำคัญ จะทำยังไงให้วันนั้นอ่ะมันมีคนตามที่เขาคิดได้ คือเราก็ต้องพูดให้เห็นภาพว่านี่นะ ตอนนี้คนเข้าระบบเราเริ่มที่แปดคนซ้ายขวา ดังนั้นเนี่ยเราลองมาตั้งเป้าหมายไหมว่าสัปดาห์หน้าเนี่ยเรามีสักสิบคนนะ สิบคนคือมีคนมาเพิ่มขึ้น แล้วก็มีบวกสองด้วย มีคนใหม่ด้วย สัปดาห์ต่อไปมีสิบเอ็ดคนบวกสอง สัปดาห์ต่อไปมีสิบสองบวกสอง สองบวกสองนี่คนใหม่ตลอดทุกๆทุกๆทุกๆสัปดาห์ แล้วก็สัปดาห์สุดท้ายเนี่ยนะครับมีสิบสามบวกสอง อันเนี้ยมันจะเป็นเหตุผลที่ทำให้เรานะครับมีคนเพิ่มในงานรายเดือนได้ นั่นคือการซอยย่อยเป้าหมาย ดังนั้นเนี่ยนะครับพอเราพูดเรื่องนี้ไหนๆก็พูดเรื่องนี้แล้วเนี่ยมันก็จำเป็นมากๆครับที่จะต้องตั้งคำถามที่ดีเสมอว่าอ้าวแล้วที่ผ่านมาทำไมคนใน center ไม่โต เอาน้องลองคิดสิครับว่าทำไมช่วงแรกคนใน center ของเราเนี่ยจึงเพิ่มพูนอย่างรวดเร็ว และในช่วงหลังคนใน center ของเราเนี่ย ไม่ค่อยได้เพิ่มมากนัก ส่วนใหญ่ไม่มีอะไรครับ ช่วงแรกตื่นเต้นโปรโมทคนมา ช่วงหลังครับรู้เยอะ พอรู้เยอะก็คิดเยอะ คิดเยอะ รู้เยอะเนี่ยแทนที่จะแบบว่ามีศิลปะในการทำงานเยอะ คิดเยอะ พอคิดเยอะคนไม่ค่อยมา โปรโมทก็เลยไม่ค่อยตื่นเต้น เชื่อไหมฮะว่าบางทีก็ต้องมานั่งถามว่าโปรโมทยังไงนะ ต้องมานั่งถามว่า เอ้า ไอตอนตอนช่วงแรกๆที่ทำอ่ะ มีแรงบันดาลใจอยากรวยทุกวันเลย ทุกวันเนี้ยคือคิดแค่อยากจะ move เห็นไหมไอ้วันแรกอะอยากรวย มันก็เลยชวนแบบงงๆ ไอ้หลังๆเนี่ยแค่อยากจะ move เป้าหมายมัน drop ลงไป แค่นี้เอง วันแรกอะคิดใหญ่ วันหลังอะคิดเล็ก พอมันคิดเล็กมันก็เลยไม่ไม่ค่อยมีสมาธิต่อเนื่องในการทำงานรายสัปดาห์นะครับ แล้วก็อาจจะมีการติวกันเรื่องความรู้ บี เอ็ม เอ แค่นี้ครับ คือมารีวิวกันหน่อยว่าในแต่ละสัปดาห์เนี่ยคนมันเพิ่มขึ้นหรือเปล่าในเดือนที่ผ่านมา หลายๆครั้งเนี่ยบางคนไม่ค่อยอยากพูดเรื่องคนเลยนะ ผมบอกเลยครับว่าเราไม่ต้องพูดเรื่องคนก็ได้ ถ้าเราอยากเป็นประมาณ Peridot เป็นเจดเราใช้แรงกูอะแรงเราอะมันได้เท่านี้มันก็จะได้ มันได้จากยอดอะ rebound ห้าเซตหกเซตมันได้นะครับ แต่ทีเนี้ยพอเราอยากจะแบบคืออยากสร้างความแบบที่เพิ่มขึ้นอ่ะมันต้องมีเครือข่ายที่เพิ่มขึ้นอย่างที่บอกมันต้องมี Onyx มีโทพาร์นะครับก็ไปเอาองค์กรที่เมื่อกี้เราเขียนมาในหน้าใหญ่ๆนะครับคราวนี้มาเขียนย่อได้แล้วนะแล้วก็มาเขียนย่อครับเพื่อที่จะประเมินองค์กรก่อนไอ้ใหญ่กับไอ้ย่อเนี่ยมันต้องดูพร้อมๆกันนะครับแล้วก็กล้าที่จะเขียนองค์กรเส้นประออกไปนะองค์กรเส้นประนี้นะครับมันก็จะเป็นองค์กรที่เราคาดว่าไอ้เขียวๆเนี่ยอาจจะมี star ดวงใหม่ไอ้เอ่อเอ่ออาจจะมีนักขายที่ไปต่อยอดเพิ่มอาจจะมีแดงๆที่เป็นดาวเนี่ยครับอาจจะมี Onyx อาจจะมีคนพันเอต่อลงไปนะครับไปตั้งเป้าหมายกับแต่ละจุดครับ จุดไหนที่มีเป้าหมายเช่นจุดคุณสมฤดีตั้งเป้าหมายเดือนนี้เป็นแกเน็ตคุณสมฤทัยนะตั้งเป้าหมายชื่อโบราณมากเลยใครตั้งวะเนี่ยกูเองนะฮะก็เนี่ยแหละครับเราก็ต้องแบบไปดูว่าแต่ละคนมีเป้าหมายยังไงซึ่งวิธีการดูนะครับผมจะบอกว่าพลังทวีจะเกิดถ้าคุณรู้ว่าในแต่ละบุคคลเนี่ยมีเป้าหมายในการทำไม่เหมือนกันบางคนคิดว่าคนนี้ไม่ใช่ star คนนี้ไม่ใช่ star คนมี star เท่านั้นคนเป็น star เท่านั้นถึงจะมีเป้าหมายผมบอกเลยครับว่าไม่ใช่มันมีแค่คนละมุมครับดังนั้นจุดเริ่มต้นคือเวลาเราเขียนปุ๊บเนี่ยเราต้องคิดก่อนเราต้องมีงานส่วนตัวนะครับวันนี้เรามีห้าสายเลือดนะครับในในใน center แล้วหรือยังเรามี gen หนึ่งถึง gen ห้าใน center ยังถ้ายังครับก่อนที่จะตั้งเป้าหมายเนี่ยให้เรา start up start ธุรกิจในเดือนนั้นๆด้วยรายชื่อของตัวเองด้วยนะครับคือเราต้องเวลาเราตื่นเต้นอ่ะเราต้องมีรายชื่อตัวเองสองครับเรามาดูครับว่า user เนี่ยคนไหนถ้าแต่ละเดือนเขาอาจจะมี user นะครับมีอาจจะมี พี วี ขึ้นนะครับสองร้อย สามร้อยคะแนนเดือนนี้นะครับลองลองมาตั้งนะครับเพิ่มขึ้นเป็นห้าร้อยเป็นเจ็ดร้อยคะแนนดูนะฮะหา star ครับเพื่อขายโปรเจกต์อ่าอันนี้ก็คือเป็นสปอนเซอร์นะครับคนพัน A ครับเพื่อขยายตลาดต่อยอดจากคนพัน A ดูแลแบบ Fit Show for Follow File นะครับเพิ่มมูลค่าให้กับนักขายนะการเพิ่มมูลค่านักขายยังไงปกติเขาขายได้เดือนละ สามพัน พี วี ทำยังไงครับออกโปรโมชั่นหรือว่าไลฟ์สอนสินค้าทำให้เขาขายได้เพิ่มมากขึ้นจัด trick จัด tips นะครับสอนให้เทคนิคเขานะ เพิ่ม Onyx ใหม่ทุกๆเดือน ดังนั้นเนี่ยนะครับหน้านี้มันคือการสร้างความเป็นไปได้แล้วก็กำหนดนะครับการลงมือทำนั่นเองเห็นไหมฮะเราก็จะเริ่มเห็นภาพแล้วว่าอ๋อถ้าคนนี้เป็นนี้เราก็จะเริ่มประเมินคะแนนว่าถ้าคนนี้ก็ยอดขึ้นเท่านี้มีคน A เพิ่มขึ้นเท่านี้นู่นนี่นี่นั่นคะแนนขึ้นมาเท่าไหร่เราก็จะเริ่มเห็นภาพถามว่าทำไมวันนี้นะครับผมถึงเน้นมากๆนะครับให้เรามีคนพัน A หรือว่ามี Onyx ใหม่ทุกๆเดือนพวกเราเชื่อไหมครับว่าถ้าเรามี Onyx ใหม่ทุกๆเดือนเนี่ยเอาแค่แบบ Onyx ซ้อน Onyx Onyx ซ้อน Onyx เนี่ยนะฮะเอารายได้แบบไม่รวม rebate ไม่รวมขายปลีกเลยนะครับภายในประมาณหกเดือนน่ะเราจะมีรายได้ถึง แปดหมื่นแปดพัน บาทเลยนะแค่ Onyx ซ้อน Onyx อ่ะคำถามก็คือเราลองจินตนาการแบบที่เราไม่ไปเอาอ่ะเราไปให้อ่ะเราลองคิดดูเลยครับถ้าเราเอาโปรเจกต์นี้ไปคุยกับเขาว่าเฮ้ยการที่จะมีรายได้ แปดหมื่นแปดพัน บาทอ่ะภายในหกเดือนปลดหนี้ปลดสินเริ่มค่อยๆสร้างธุรกิจมาเนี่ยเอาลาบรูปหน้านี้ให้เขาดูว่ามันเป็นไปได้นะเพียงแค่เราเนี่ยหาซ้ายคนขวาคนเนี่ยแล้วก็มาเริ่มต้นจอยธุรกิจของเราเนี่ยแล้วเราจะสร้างให้เขาเป็น Onyx ถ้าเขาเป็น Onyx ได้นะทำรายชื่อกันนะครับภายในหกเดือนนี้เขาสามารถมีรายได้เดือนละ แปดหมื่น ได้อ่ะเอาแบบที่ไม่ต้องถึงขนาดนั้นก็ได้ครับสักประมาณเอ่อ ห้าหมื่น บาทแบบนี้นะครับหรือถ้าเรามองเอ่อให้ลึกลงไปนะครับในช่วงนี้นะครับก็คือเรื่องของการทำ Reborn การทำ Reborn หรือว่าคนพัน A เนี่ยนะครับมันก็คือประมาณ สามพัน พี วี เนาะถ้าเรามีคนกิน Reborn หนึ่งเซตนะครับแล้วก็เขาสามารถแนะนำมาได้นะครับซ้ายขวาข้างละเซตเห็นไหมเนี่ยเอารูปนี้ไปให้เขาดูครับภายในหกเดือนนะครับเขาก็จะมีรายได้ แปดหมื่น จากการที่เขาแค่กินอย่างเดียวตื่นเต้นใช่ไหมครับเนี่ยการเป็น upline นะครับมันต้องสามารถที่จะเอ่อขยายเขาเรียกว่าขยาย hope ทำให้เห็นอนาคตได้นะครับเพราะฉะนั้นผมเราจะบอกว่า ทุกๆเดือนเนี่ยนะครับเราจะต้องเอาเรื่องนี้มารีวิวครับว่าเรามีจุดใหม่หรือเปล่านะครับเพราะฉะนั้นการมีจุดใหม่มันทำให้เราได้เติบโตเร็วนะครับเนี่ยแผนผังแบบนี้นะครับนะแปดขั้นสู่รายได้หลัก สามแสน ต่อเดือนนะครับเป็นต้นนะ ข้อที่สี่ครับมาถึงข้อที่สี่แล้วนะครับข้อที่สี่คือการใช้สามงานเพื่อเปลี่ยนคนเป็นเศรษฐีนะใช้ชื่อซะเท่เลยนะเราเปิดมาที่หน้านี้นะครับสิ่งที่เราต้องคำนึงถึงนะครับในการเขียนหน้าปฏิทินคืออะไรบางคนไม่เขียนเลยนะครับคือผมให้ความสำคัญหน้าหน้านี้ค่อนข้างเยอะนะครับมันคือนิสัยแรกนะครับสำหรับคนสำเร็จในการวางงานคนส่วนใหญ่นะครับผู้นำโทพาสส่วนใหญ่เนี่ยจะวางงานไม่เป็นแล้วรอ upline อย่างเดียวดังนั้นเนี่ยนะครับสิ่งหนึ่งที่ upline อย่างเราต้องต้องทำนะครับมากๆเลยเขาเรียกว่า ทำให้ดูเป็นแบบอย่างนะครับสองนะครับสอนให้เขาทำสามนะครับดอกจันเลยคือการให้ความมั่นใจนะครับเราต้องตั้งเป้าหมายว่าเราจะไม่ทำเคสกับเขาเนี่ยไปตลอดนะครับห้าเคสสิบเคสเริ่มปล่อยเขาทำงานได้ละนะครับแล้วก็สี่ครับคอยเชียร์ชมชมเขาเพราะฉะนั้นนะครับแต่ละจุดที่สามารถเกิดเนื้องานเองได้ยิ่งมากยิ่งเกิดพลังทวีคูณนะเพราะฉะนั้นนะครับข้อนี้จึงสำคัญนะครับในการที่ทำให้เขาเนี่ยสามารถวางงานเป็นแล้วก็ตระหนักในเรื่องของการทำงานสามงานเกิด action นะครับสามงานนี้มีเคสมีสื่อมี เอ อาร์ คำว่าเคสนะครับอาจจะเป็นการสอนงานก็ได้นะฮะหรืออาจจะเป็นการนัดหมายเคสก็ได้หรืออาจจะเป็นการนะครับไปทำเคสก็ได้แต่ขอให้มีสามงานนะครับทำสามงานทุกสามวันนะครับมีสมาธิรายสัปดาห์มีวินัยรายวันและเหวี่ยงรายเดือนเชื่อไหมครับว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่ น้อยคนมากที่สามารถทำได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเหมือนกับเราอยากจะ training ใครสักคนนะครับให้เก่ง ให้มี six pack นะครับดังนั้นเนี่ยเรื่องนี้จะต้องถูกนำมาพูดบ่อยๆ มีสมาธิรายสัปดาห์นะ แต่ละ center เพิ่มไหม ไม่เพิ่มทำยังไงดี ค้นหาว่าเราทำยังไงได้บ้างคนถึงจะเพิ่มนะมีวินัยรายวันก็คือทำสามงาน สาม วันนะครับแล้วก็เหวี่ยงคนในเป้าหมายรายเดือน ผู้นำที่เติบโตนะครับคือผู้นำที่ทำตามทำงานตามไทม์ไลน์ซึ่งเรื่องของไทม์ไลน์เนี่ยนะครับเดี๋ยวเราจะมีการพูดอยู่แล้วไทม์ไลน์จะมาพร้อมปฏิทินนะครับในหน้านี้นะครับทุกๆเดือนนะครับมาถึงปุ๊บเขียนเลยครับข้างบนนะฮะทำสามงานทุกๆ สาม วันนะครับวางแผน สาม วันทำสามงาน สาม งานมีอะไรบ้างมีเคสมี ฟังสื่อแล้วก็ เอ อาร์ ใช่ไหมครับวินัยรายวันสมาธิรายสัปดาห์เหวี่ยงคนรายเดือนนะครับแล้วก็มาเขียนงานครับในรายสัปดาห์นะครับเขียน ตารางการปิดยอดนะครับหรือว่าไทม์ไลน์นะครับของทั้งเดือนจะเห็นได้ว่าแค่วางแค่นี้ก็ดูมีความแบบเป็นมืออาชีพมากๆแล้วเห็นไหมฮะผู้นำที่เติบโตเขียนข้างล่างเนี่ยครับผู้นำที่เติบโตคือผู้นำที่ทำงานตามไทม์ไลน์แล้วเราก็สอนเขาว่าในเดือนนี้นะนะครับถ้าเราใช้ทฤษฎี ยอดมาเร็วทฤษฎีสามยอดนะยอดมาเร็วยอดสร้างยอดแจงหมดทำเพิ่มทำสามงานทุกสามวันเนี่ยนะครับ follow up ตามเนี้ย พี่เชื่อเลยว่าน้องน่ะอยากเติบโตแน่นอนแต่เชื่อไหมว่าตลอดการทำงานตามไทม์ไลน์มันจะอึดอัดตลอดเดือนเลยแต่ถ้าอึดอัดตลอดเดือนแล้วสิ้นเดือน move แล้วไว้ดีไหมดีแต่ถ้าสบายๆระหว่างเดือนสิ้นเดือนเรามาเครียดอย่างนี้แย่ไหมก็แย่จริงไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเนี่ยไทม์ไลน์เนี่ยไม่ต้องห่วงนะเดี๋ยวเราจะทำไปด้วยกันกับเพื่อนๆอีกหลายๆคนเห็นไหมครับนี่คือข้อที่สี่ครับจะสังเกตได้ว่าเมื่อเรานะครับสอนให้เขาทำปฏิทินแล้วให้การบ้านเขาเนี่ยน้องเดี๋ยววันนี้น้องไปเขียนงานสามงานนะ แล้วเดี๋ยววัน คืนนี้ลองเอาสามงานมาคุยกับพี่ทุกๆสามวันน้องว่าดีไหมเชื่อไหมครับแค่นี้เขาจะวางงานเป็นแล้วแล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่ทำให้ทีมงานเราวางงานเป็นนะคุณน่ะได้จุดที่มันเป็น passive income ขึ้นมาเลยนะครับเพราะฉะนั้นข้อสี่เนี่ยสำคัญมากๆข้อที่ห้าครับคืออันนี้คือเรื่องของการต่อยอดเพื่อพัฒนาผู้นำเพื่อให้เขาเนี่ยเติบโตทางความคิดละเขาบอกว่าคุณภาพของการเติบโตนะครับผู้ตามทำผู้นำตามนะครับ ผู้ผู้ตามเนี่ยต้องทำเก่งส่วนผู้นำเนี่ยก็ต้องทำต้องต้องต้องตามเก่งด้วยนะครับผู้นำเนี่ยมีวินัยในการตามส่วนผู้ตามนะครับก็ต้องมีวินัยในการทำนะฮะทำยังไงครับเปิดมาหน้านี้เลยจำไว้ครับว่าหน้านี้จะเอาไว้ใช้เวลาคุยกับเจอโค้ชจริงๆอ่ะทุกหน้าที่ผมพูดมาครับเวลาเจอโค้ชแล้วไม่รู้จะไปต่อยังไงนะเวลาเวลาในแต่ละเดือนไม่รู้จะไปต่อยังไงเนี่ยเอาหน้าแบบเนี้ยมานั่งคุยกันนะครับเอ่อ ตรงจุดนี้เอาไว้เขียนอะไรก็เอาไว้เขียน checklist นะครับว่า five core ต้องทำอะไรบ้างนะครับเรื่องนี้สิ่งสำคัญก็คือเราจะต้องไว้ผู้นำรู้เสมอๆเลยว่า five core เราต้องทำนะครับแล้วเราก็ต้องเช็คตลอดเดือนตลอดคนที่ตั้งใจเขาจะทำอยู่แล้วเขียนคะแนนตามจริงออกมาครับเดือนนี้เท่าไหร่เดือนที่แล้วเท่าไหร่เดือนนี้เท่าไหร่นะครับทักษะตามเข็มให้เราเปิดไปในหน้าทักษะครับของแต่ละเข็มตรงนั้นแล้วเราก็มาเขียนว่าเดือนนี้ไอ้ตรงเนี้ยไอ้ช่อง ไอช่องเนี้ยไอช่องสองเนี่ยนะครับเราอยากจะพัฒนาเรื่องไหนให้เขียนออกมาก่อนครับมีเรื่องไหนที่อยากพัฒนาบ้างแล้วก็มาเขียนในช่องสองฝั่งขวานะครับทักษะแนวคิดที่เราอยากจะพัฒนานะครับเน้น five core นะครับเราก็ต้องกำหนดลิงก์ให้เขานะเคลียร์จุดติดเรื่อง five core ด้วยว่าเขาติดจุดติดของเขาเนี่ยเรื่องไหนนะครับแล้วสุดท้ายนะครับก็เหมือนเดิมครับก็คือมาวางงานตามไทม์ไลน์ในช่องที่สี่นะครับตั้งเป้าหมายยอดโฮเห็นไหมฮะจริงๆอ่ะเรื่องนี้ไม่ได้ยากเลยนะครับมันใช้ work plan ดูเกือบหมดเลยนะครับแล้วก็มีบางเรื่องที่เรารู้สึกว่าเขาจำเป็นที่จะต้องเพิ่มเพิ่มอ่ะอย่างเช่นแบบ special เช่นแบบว่าอยากให้เขาเป็น staff center นะครับอยากให้เขา ฝึก ทำ แอล บี ที นะอยากให้เขาเนี่ยนะครับฝึกเอ่ออะไรบางอย่างเราสามารถมาเขียนได้ในตารางฝั่งขวาเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งสำคัญก็คือว่าเรามีผู้นำอย่างไม่กี่คนบางทีเราตั้งเป้าเสร็จปุ๊บให้เขาไปอยู่กับ work plan ไม่ได้ครับความสำคัญของ work plan ก็จะน้อยลงดังนั้นเนี่ยเราก็ต้องเอา work plan มารีวิวกับเขาเนี่ยทุกๆสัปดาห์หลัง center ก็ได้นะครับหรือทุกๆครั้งนะครับที่มีการไปนัด house meeting แล้วก็มีการกำหนดทิศทางกันนั่นเอง จะเห็นได้ว่าไม่ยากเลยใช่ไหมครับแล้วก็การตั้งเป้าหมายเป็นอะไรที่สนุกมากแล้วก็เห็นภาพมากๆนะครับมาถึงข้อสุดท้ายละสรุปเป็นข้อๆเพื่อย้ำ action ผมก็จะทำง่ายๆครับ simply the best คือมาเขียนเลยครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดเนี่ยสรุปไอ้ที่พูดมาทั้งหมดอ่ะต้องทำอะไรบ้างแล้วเราจะเอาเจ็ดข้อนี้มา checklist เขาอีกทีนึงอาจจะถ่ายรูปเก็บเอาไว้นะมาคอยตามเขาว่านี่นะเอ่อทำอันนี้ไปแล้วยังทำ hard core ไปหรือยังสมาธิรายสัปดาห์เป็นยังไงบ้าง list รายชื่อร้อยรายชื่อเริ่มทำมาแล้วหรือยังนะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันคือสิ่งที่เราต้องคำนึงหลังตั้งเป้าหมายคือเอาเป้าหมายที่เราตั้งเนี่ยนะครับมารีวิวหรือมา เอ อาร์ อย่างสม่ำเสมอนะครับบ่อยๆเพื่อปรับทิศทางแล้วก็กระตุ้นยิ่งทำงานตามไทม์ไลน์แล้วทำงานแบบมีสมาธิรายสัปดาห์แล้วผมมั่นใจเลยครับว่าแค่ตั้งเป้าหมายยังมีประสิทธิภาพแล้วเนี่ยนะครับเขาจะรู้สึกว่าคุณให้คุณค่าเขาเยอะนะครับและสุดท้ายเขาจะเห็นคุณค่าในตัวเองในการตั้งตั้งใจทำงานนั่นเองนะครับดังนั้นวันนี้นะครับอยากจะฝากนะครับคือความสำเร็จอ่ะมันคือผลรวมของความพยายามเล็กๆที่สะสมมาวันแล้ววันเล่าการตั้งเป้าหมายก็เช่นกันนะครับวันนี้ถ้าเราอยากจะตั้งเป้าหมายไปเป็น Ruby ไปเป็น Diamond อะไรสักอย่างเนี่ยมันคือการที่เราเนี่ยจะต้องมาฝึกตั้งเป้าหมายให้เก่งนะครับเพราะการตั้งเป้าหมายให้เก่งเนี่ยนะครับเขาบอกว่าใครก็ตามเนี่ยนะครับที่มีเป้าหมายนะครับคนนั้นนะครับก็มีชัยไปกว่าครึ่งแล้วนะครับแล้วพบกันนะครับในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ